ท่านผู้ชมด้วยนะครับนี่กับผม Max Slider TV นะครับแล้วอยู่กับThe Golf ครับ
สวัสดีบ๊ายบายเย่
ถุยนี่ได้อยู่ในเกม Magicka นะครับ ก็ ไม่ได้แคสเกมอื่นนะนอกจากเกมฮอนนะครับวันนี้ก็ มีโอกาสมาเล่นเกม Magicka กับกอล์ฟนะฮะ ที่เพิ่งซื้อมานะครับ แล้วกอล์ฟจะรีบไปไหนรอก่อน
นะครับ
กอล์ฟอย่าเพิ่งข้าต้องเป็นคนเดินไป กอล์ฟวิ่งยังไงอะ
ก็เดินปกติไง
ใช่ครับมันไวยังเลยอะ
ไม่รู้
ถุยเหอะ อย่าตอแหลกอล์ฟคาโล
มีความเป็นผู้นำมากกว่าไง
เหรอ
พอเราถึงตอนโบสถ์อะ คลิกลูกเลื่อนมันจะวิ่งได้
อ๋อ
แต่ตอนนี้ยังไม่ใช่เวลาโบสถ์
สุดท้าย เออ We already started party พร้อม
หมดเลยและฉลามมากเลย
พร้อมมาปาร์ตี้หรือยัง Almost cheese เดี๋ยวเดินข้ามไปแล้วกัน ข้าม
ตุ่ม
กด space bar skip space bar space bar skip โอเค
ตาม เสร็จ
ผมอยากเล่นแล้วครับ
เขาไม่ใช่ host เขาข้ามไม่ได้แม็กเป็น host
ใช่แล้ว หน้าจอดำ หลบ50
มายิงกัน
ข้างล่างเป็นไงมั่ง อยู่ just fine ข้างล่างเป็นดันเจียนอะไรพวกนี้ทุย เนี่ยซ่อมอัดหน้าเลยไม่ช่วยยังซ่อมอัดหน้าอีก จำไว้นะอะไรอะ word banana ไป
มันมีข้าม tutorial ข้ามเปล่า
ข้าม
ESC แล้ว banana
ถูกแล้ว
คำว่า banana แป๊บนึงไปเอาวุธก่อน
โอเคข้ามละ
ข้ามปัดหน้ากูเลย
มาแล้วครัช
เป็นปืนโค
ปืนโค ข้าม โอ้อยากเล่นจนตื่นเต้น
มาก้ามาสนุกกันดีกว่า
ตื่นเต้นเจ๋ง อุ โอ โอ
อูตายแล้วแม็ก
อือ แบบน่าสะบัดไปละ โอ้ย เออ โอ้สายแท้งฮิวนี่เดียว วิธีการเล่นของเกมนี้นะครับก็คือ เนี่ยตรงเนี้ย มี Q W E R อะไรพวกเนี้ยครับก็ เลือกใช้ครับ อย่างผมนี่จะเอาระเบิดฮิวก็กด E แล้วก็ W เอ้ย W E ปั๊บ กดชิปที่ขวาจะเป็นการปล่อยพลังเวทรอบๆตัว นี่ระเบิดฮิว ตอกแตกตอกแตกตุ๊ด โอ้ก๊อป แล้วก็ โอ้ กดคลิก ก๊อปพอเฮ้ย เดี๋ยวก่อนดิขอสอนก่อน <coughs> กดคลิก
อ่ะ
โอ้ กดคลิกขวาธรรมดา
ดับไฟให้
คลิกขวาธรรมดาจะเป็นการปล่อยไปข้างหน้า <coughs> เอา เราไม่ได้ปล่อยอะไรเลย นี่คลิกขวาธรรมดาจะเป็นการปล่อยอย่างนี้ครับ แล้วก็อะไรนะ กดเมาส์กลางครับลูกกิ้งนะครับ จะเป็นการปล่อยใส่ตัวเอง นะเรียบร้อย นะฮิวให้หน่อยครับฮิวให้หน่อย ฮิวให้หน่อยครับ
ชาตินี้ก็หิวไม่ขึ้นหรอก
เยี่ยม
ฮะ
<coughs> เออ
ทำไงเนี่ย
อะไรเนี่ย เอ้ยนี่ไงฮิวอัตโนมัติเนี่ย24 24รู้สึกแหลกๆยังไงไม่รู้
ทำไงวะ
อ่า อือ เออ
ปาร์ตี้ไฟไหม้
เยี่ยม ใจเย็นเนี่ยครับ
โมโหแล้วไม่ไหวแล้วโมโห
ถุยเหอะ ก๊อฟ มันแหลก
อดทนอดทนมานาน
ก๊อฟมันกระตุกกระตุกกระตุก กระตุก ตายแล
หนึ่ง้
ว แน่กดผิดอีก
เอา
โอ้ก๊อฟบายบาย
ไม่โดนเขา
ทำยังไงอ่ะจะทำอะไรยังไงอ่ะ
ไปด้วย
E เออก๊อฟมันกระตุก อันนี้คืออะไรอ่ะ
ไม่ทำอะไรเลย
อู้ โอ้ก๊อฟไปเฮ้ยกระตุก
คนหนึ่ง
เออ ก๊อฟกระตุกมั่งไหมเนี่ย
ไม่นะ
ค่าสุดยอดกระตุกเลย อ๋อค่าเล่นจอเต็มค่าเล่นเต็มจอไง เอ้ยทำไมมันวิ่ง
ของเขาก็เล่นเต็มจอ นักหลบไปหน่อยระวังโดน จุ่ม
นะ ไปละ รู้สึกเป็นการกระตุก ใส่ skill ไปเยอะๆแล้วมันกระตุกนะเนี่ยจริง
เล็กน้อยนะครับแหม่ แม็กอัดคลิปเนี่ยแม็กก็เลยแหละ
เออมันกระตุก
มันไม่อาจจะไม่แหลกหรอก
เวลาอัดมันกระตุกกว่าเดิมอีกเอ้าร้อนแรง
เอางั้นเนี่ยล่ะ
นี่อ่ะแป๊บนึง เนี่ยอันเนี้ยคืออะไรอยากรู้ เอะ
ตายแล้ว กดเปลี่ยนเป็นระเบิดฮิว
ตายเริว
W E W E เออ
อันนั้นมันดันกด W ไม่ติดอ่ะ
ในอนาคตมันจะมีล็อกเวทด้วย
ฮะ
เขาที่เขาไปเล่นมาก่อน มันจะมีเวทโอ้โหโอ้โหตายอือหือ
ถุย นี่ไงเป็นคนไม่ดีไง ชอบเล่นก่อนเพื่อนไง คนไม่ดี
กดน้ำเล่นใส่ตัวเอง
เออ
เอาเหรอ
ใช่เป็นคนไม่ดี
แม็กน้ำติดตัวเองอยู่อ่ะ
อ๋อ
ยังไม่ใช้สายฟ้ามันก็ช็อตดิ
เนี่ย เอ้ยกอล์ฟเล่นอะไรเนี่ยโอ้โห
มีดาบสตาร์วอล
ดับน้ำยังไงเนี่ย ใช้อะไรดับน้ำใช้ไฟ
ใช้ไฟไง
ปึ๊บเยี่ยม กอล์ฟเล่นอะไรเนี่ยกอล์ฟ
กำลังฮิวอย่างมีความพยายาม
<laughs> อุ
ไม่ไหล นะ
เออ เออ งงงิงงงงิง รู้สึกกอล์ฟจะไปไหนไม่รู้
เฮ้ย กูตายเลยไอ้แม็กซี่
งงงิงงงงิง ศึกแท็กซี่เวลากอล์ฟ
อืม
เอา
มึงเรียกกูมาฆ่านะแม็ก
<laughs>
ชุบชีวิตยังไงอ่ะ
ฮะ W A space bar W A space bar
ชุบ ชีวิตยังไง ฮะ
W A space bar
U A สเปบาร์ W A สเปบาร์
ไปเร็ว นี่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  อุ้ยอะไรอะเมื่อกี้ ก๊อปเดี๋ยวดิใจเย็น ก๊อปเดี๋ยวก๊อปก๊อปเดี๋ยวติดก๊อป <laughs> ก๊อปติด
จะขึ้นได้
โอ้ยล่วงโอ้โห
อ๋อลงมันกับสไปเดอร์แมนรีบร้อนเหรอ
ไปเร็วเออติด กำโอเค เออ เอ้ยเมื่อกี้ทำยังไงไม่รู้อะก๊อป
อ่า
เนี่ย คลิกขวาค้างนะครับจะเป็นการชาร์จแบบขั้นสุดยอดครับ แล้วเล็งไปที่คนที่อยากจะยิงครับ อย่างเงี้ย เจ๋ง <coughs> โอ้
ยังไม่คนที่อยากจะฟัน
ทำยังไง ไม่ก็
น่าสงสารเอาท้าทาย
ไม่ โอ้
อะไร
เออ ใช้ได้อยู่ อู้ ดาบน้ำแข็งทำยังไง
น้ำอยู่แบบนั้นทำไงอ่ะอยู่แบบนั้นอ่ะ
ผมเทพซ่าไง กด W E อ่ะ
ไม่บอกนะ
W E แล้วเมาส์กลางอ่ะ
ดี
เมาส์กลาง
วายกรอบเยอะกว่า
อะไรอ่ะ
ภูมิใจกรอบเยอะกว่า
ถุยฮะ
มาเหอะ
ภูมิใจตรงไหน ปะ ไปเบย แล้วเลือดก็ลอยไงมันเจนเรื่อย
Oh, and a very true power can travel the bra.
ๆงงงิงงงงิงไปดีกว่า เออ
บอก
ก็ ใช้ดาบยังไง
นั่งลมหน่อยลมไปหน่อย หมอบอกเขาบอกมึง
ฮะ อู้
เองคลิกธาตุอะไรก็ได้มาธาตุหนึ่งอ่ะ
ครับ
ธาตุอะไรก็ได้คลิกสองธาตุสามธาตุคลิกหาไปคลิกไปคลิกไป ได้ปุ๊บกดชิปแล้วคลิกขวา
อ่า ชิปคลิกขวา
แล้วคลิกซ้ายคลิกซ้ายโทษทีคลิก
อุ๊ย กำ กะเก่ง
ซ้าย
เออ
แล้วก็คลิกซ้ายในการโจมตี
อู้ แป๊บหนึ่งนะโอเอโอเอโอเอ สายลี่อะ มันเล่นอะไรเนี่ย งงงิงงงงิงงงงิง
เฮ้ยนั่นน้ำอ๋อ
รู้สึกใครสั่นผมมา
เออ
เออ โทษที เออ แข็ง ตายลิ้ว
มีอะไรเลยอ๋อตรงนี้มีเวทเล่มหนึ่งหนึ่งใช่ไหม นะ
อะไรมีแครชที่เดสก์ท็อปด้วย นี่อย่าวิ่งไงเนี่ย เจอวิ่งแล้ว
วายเขาได้
แป๊บนึงนะ
เฮ้ยจมน้ำเออ
ก๊อฟ ก็เป็นเธอทำอย่างนี้
ไม่เขาจมน้ำ
โอ้
เมื่อกี้น้ำแข็งไม่ละลายต่อหน้าต่อตา
<laughs> Crash to the desktop มันจะเป็นยังไงครับ เวทนี้มันคือเวทอะไร ปิง เอา
หายอ่ะ
เอา เอา
ไม่เป็นไร
เวทมนต์อะไรเนี่ย โอ้โห Crash to the desktop โอเคเข้าใจแล้ว เป็นเวทมนต์ที่เกรียนมาก อู้
วิ่งยาวเลยงานเนี้ยไป
ใจเย็นใจเย็น
นะอยากบินได้ก็ทำอีกนะ
<laughs> เอ้ยยา ตายริ้ว วิ่ง ใส่ก่อน ทำไรอ่ะ
Oh, and a better trooper I can travel abroad.
สกิป ดูเทพซ่า เอา โอเค ไป ตอกแตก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 
ไม่ต้องมาดูแล้ว
โอ้ย ไฟ ปุ่ม ทำเพื่อใคร
ตีนอ่ะ
<laughs> ไม่มีใครทักมา ก็แป๊บนึง
ไม้อย่ากวนตีนนะ
โอ้จะตายแล้ว
ว้ายมันชุบชีวิตหรอก
ก็ เดี๋ยวมาแป๊บนึงนะ เดี๋ยวขอไปดูก่อนใครทักแกลีน่ามาแป๊บนึง